อัปเดตข่าวสารวงการเกมรายวันกับ GameMonday ครับ
Bandai Namco ครับได้มีการประกาศปล่อยตัวอย่างใหม่ล่าสุดนะครับเป็นตัวอย่างวิดีโอ trailer ในรูปแบบ Story นะครับสำหรับเกมที่มีชื่อว่า Code Vein สอง นะเป็นเกมภาคต่อที่ในตัวอย่างนี้จะมีการเปิดเผยเนื้อเรื่องของโลกอนาคตที่เหล่ามนุษย์และ Revenant ได้ต่อสู้ห้ำหั่นกันนั่นเองนะครับฉากต่างๆภายในเกมครับก็ยังนำเสนอในโลกที่กำลังล่มสลายครับพบเจอกับสถานที่ต่างๆซากปรักหักพังของเมืองที่จมอยู่ใต้ทะเลทรายครับป่ามรณะหรือเกาะลึกลับนั่นเองเป็นสถานที่ต่างๆที่จะปรากฏในเนื้อเรื่องของเกมนี้นะนอกจากนั้นนะครับระหว่างการเดินทางเนี่ยผู้เล่นจะได้สัมผัสกับเหล่าฮีโร่ในตำนานนะพบเจอกับคนปริศนาที่ผมบอกเลยว่าเป็นตัวหลักสำคัญในการดำเนินเนื้อเรื่องครับไม่ว่าจะเป็นโจเซ่หรือโฮลี่นะครับเป็นสองตัวละครในตำนานที่แฟนๆของภาคแรกเนี่ยน่าจะคุ้นเคยชื่อนี้กันเป็นอย่างดีนะแน่นอนครับในภาค สอง นี้ก็ยังนำเสนอรูปแบบแอคชั่น อาร์ พี จี นะครับผสมผสานความ dark และความดิบที่ผสมเข้ากับเนื้อเรื่องได้อย่างดีนะครับตัวเกมเนี่ยผู้เล่นสามารถดูดเลือดศัตรูเพื่อปลดล็อก skill ใหม่ๆนะครับหรือการรองรับระบบบัตรโค้ดนั่นเองนะครับการใช้อุปพิเศษอุปกรณ์หรืออะไรต่างๆเนี่ยผมบอกเลยว่ายังคงเอกลักษณ์ไว้ทั้งหมดนะครับสำหรับตัวเกมนี้เบื้องต้นเนี่ยมีกำหนดเปิดให้บริการในปี สองพันยี่สิบหก นะครับ